พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่รักทั้งหลาย สิ่งสำคัญที่เราจะต้องย้ำเตือนกัน ใน วาระและสถานการณ์ต่างๆและโดยเฉพาะยิ่งในขณะคุตบะห์สิ่งสำคัญที่เราจะต้องย้ำเตือนกันก็คืออัตตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งผมเองและพี่น้องทุกท่าน พยายามเตือนตัวเองเตือนคนรอบข้างให้มีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากยิ่งขึ้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย วันนี้ 29 กรกฎาคม 2565 ตามคำประกาศของจุฬาราชมนตรี เป็น 29 ซุลฮิจญะห์ ฮิจเราะห์ศักราช 1443 แต่ตามคำประกาศของทางซาอุดีอาระเบียวันนี้เป็น 30 ซุลฮิจญะห์เมื่อวานไม่เห็นเดือนจึงซุลฮิจญะห์จึงครบ 30 แต่เย็นนี้ในประเทศไทยจะมีการดูดวงจันทร์ซึ่งก็เป็นที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเห็นเดือน กรุงเทพมหานครและจังหวัดยะลามีเดือนค้างขอบฟ้าหลังจากดวงอาทิตย์ตกไปแล้วมีเดือนค้างยาวนานกว่าครึ่งชั่วโมงซึ่งมีโอกาสที่จะเห็นได้ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับนั่นหมายความว่าวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของปีฮิจเราะห์ศักราช 1444 43 ครับและวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่หนึ่งของเดือนมุฮัรรอมเป็นวันปีใหม่ของศักราชอิสลาม พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเราไม่ได้ร้อง ให้จัดงานเฉลิมฉลองปีใหม่อิสลาม แม้กระทั่งปีใหม่อิสลามยังไม่มีการเฉลิมฉลองและนับภาษาอะไรที่เราจะไปร่วมเฉลิมฉลองไปปีใหม่กับปีใหม่ของคนอื่น ของเราเองไม่มีใครร่วมรับรู้ ไม่มีใครร่วมกิจกรรมแล้วไฉนเล่าเราจึงพยายามที่ไปร่วมกิจกรรมกับของคนอื่นลองคิดดูให้ดีเราขาดทุนไปสักแค่ไหนแล้ว พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ 2565 เป็นศักราชที่มีตัวเลขค่อนข้างมากกว่า นับเริ่มต้นจากวันตาย 2022 คริสตศักราชนับเริ่มต้นจากวันเกิด แต่ 1444 ซึ่งจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์เนี่ย ไม่ได้นับจากวันเกิด และไม่ได้นับจากวันตาย แต่นับจากเหตุการณ์ที่ ผู้มีส่วนร่วมเองจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ผู้ที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ เปี่ยมล้นไปด้วยความตัฎฮียะห์การเสียสละ ใจที่รักและหวงแหน ต่ออันอิสลามอย่างมาก เขาจึงยอม เพื่อกิจกรรมเพื่อภารกิจอันนี้ สิ่งดังกล่าวนั้นก็คืออัลฮิจเราะห์ การอพยพ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในทางภาษาแล้วการอพยพคืออัตตัรกุ การสลัดละทิ้ง แต่ในทางวิชาการก็หมายถึงการอพยพของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากมักกะฮ์ ไปยังเมืองมะดีนะห์ ตามพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อดำรงรักษาอันอิสลามเอาไว้ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับและแล้วบรรดาซอฮาบะห์ ก็ไม่มีใครรีรอ ที่จะอพยพตาม พระบัญชาตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แม้ว่าการอพยพจะมีความยากลำบากสักขนาดไหนก็ตาม กลางทะเลทราย ที่มีความร้อน มากกว่าประเทศไทยเราณปัจจุบันนี้วันนี้เราบอกว่า35องศาเราก็ไม่ไหวที่จะบ่นกันแล้ว ทั้งพัดลมเอ่ยทั้งแอร์เอ่ยแต่กลางทะเลทรายความร้อนยิ่งกว่านี้ พาหนะที่ใช้ในการเดินทางก็ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนอย่างทุกวันนี้ อย่าว่าแต่รถเก๋งสักคันรถบัสรถติดแอร์สักคันแม้กระทั่งจักรยานสักคันหนึ่งก็ไม่มีเมื่อ 1,400 กว่าปีที่ผ่านมา อีกทั้งเส้นทางจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์ทางตรงทุกวันนี้ประมาณ430กิโลเมตรแต่ในอดีตไม่ใช่เดินเป็นเส้นตรง ต้องเดินทางลัดเลาะไปตามไหล่เขาไปตามหุบเหว ดังนั้นรวมแล้วระยะทางน่าจะถึง500กิโลเมตรด้วยซ้ำไป พี่น้องที่รักทั้งหลายครับหลายคนเดินด้วย เดินเท้า ไม่ได้ขี่พาหนะ ทำไมเขาเหล่านั้น จึงยอมลำบากมากมายถึงขนาดนี้ ที่มะดีนะห์มีทำเลธุรกิจการค้าที่ดีกว่ามักกะฮ์อย่างนั้นหรือ ที่มะดีนะห์มีสาวสวยๆจะได้ไปแต่งงานอย่างนั้นหรือ ที่มะดีนะห์จะได้มีโอกาสเป็นผู้นำได้มีโอกาสขึ้นบริหาร เมืองมะดีนะห์อย่างนั้นหรือ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเหล่านี้ไม่ใช่เหตุผล ไม่ใช่เหตุผลการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่เหตุผลของการอพยพของบรรดาซอฮาบะห์ทั้งสิ้น เหตุผลอยู่เพียงประการเดียวนั่นก็คือเพื่ออัลลอฮ์ ต้องการดำรงรักษาอันอิสลามเอาไว้ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ดังนั้นจากการที่ท่านอุมัรบินคอตตอบได้ดำริ นำเอาการเหตุการณ์อพยพมาเป็นจุดเริ่มต้นนับศักราชอิสลามแต่ละปีคล้ายๆกับจะบอกแก่พวกเราว่า เมื่อถึงวันเริ่มต้นศักราชอิสลาม การเสียสละของนบีและซอฮาบะห์ ความรักและหวงแหนต่ออัลอิสลามของนบีและซอฮาบะห์ การช่วยเหลืองานศาสนาของนบีและซอฮาบะห์ การรักในอัลลอฮ์มากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นของนบีและซอฮาบะห์สิ่งต่างๆเหล่านี้จะต้องกลับมาดังก้องกังวานในโสตประสาทในความรู้สึกนึกคิดของเราอยู่ตลอดไป พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ฮิจเราะห์การอพยพมีบทเรียนมากมาย คุตบะห์ไม่อาจที่จะนำเสนอได้ทั้งหมดขอกล่าวเป็นเชิงสรุปว่าประการที่หนึ่ง อัตตัฎฮิยะห์ การเสียสละ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกิดที่มักกะฮ์ เล็กโตที่มักกะฮ์ จนกระทั่งอายุ53ปี คนเราย่อมมีความผูกพันกับผืนแผ่นดินถิ่นเกิด53ปีได้รับพระบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อพยพจากมักกะฮ์ไปยังเมืองมะดีนะห์ ต้องทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน ซอฮาบะห์หลายท่าน เป็นคนมั่งมีสีสุขทั้งบ้านเรือนทั้งที่ดินทำมาหากินทรัพย์สินมากมาย แต่ก็ไม่อาจที่จะนำพาติดตัวโยกย้ายไปยังเมืองมะดีนะห์ได้ ไม่สามารถที่จะรื้อบ้านบรรทุกหลังอูฐและก็ขนกันเป็นกองคาราวานเลย ไม่สามารถกระทำได้การอพยพต้องการทำโดยลับๆหลบๆซ่อนๆไม่สามารถไม่อาจที่จะทำแบบประเจิดประเจ้อเปิดเผยกันได้ เพราะฉะนั้นการอพยพในครั้งนี้จึงเป็นการวัดใจวัดอีหม่านศรัทธาของบรรดาซอฮาบะห์อย่างยิ่งเลยทีเดียว ให้เห็นถึงอัตตัฎฮิยะห์การเสียสละ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เคยมีคำพูด ที่ค่อนข้างสะเทือนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว วัลลอฮิ อินนะกิละคอยรุอัรดิลลาห์ ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าแท้จริงเจ้าหมายถึงผืนแผ่นดินมักกะฮ์ เป็นผืนแผ่นดินของอัลลอฮ์ที่ดีที่สุด วะอุฮิบบุอัรฎัลลอฮ์ วะอะฮับบุอัรดิลลาฮิอิลัลลอฮ์และเป็นผืนแผ่นดินที่อัลลอฮ์รักที่สุด วะลาลาอันนีอุคริจตุมินกะมาคอรจตุ ถ้าหากว่าฉันไม่ถูกขับไล่ออกแล้วก็ฉันจะไม่ไปโดยเด็ดขาด รอซูลยังมีคำพูดที่อาลัยอาวรณ์ต่อผืนแผ่นดินถิ่นเกิดต่อเมืองมักกะฮ์ อัลลอฮุอักบัร พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อุมมุสลามะห์ครอบครัวซาลามะห์ทั้งอุมมุสลามะห์และอบูซาลามะห์และลูก วันที่เขาอพยพ เกิดพลาด มีพวกอาหรับมักกะกุเรชมักกะเห็นจึงจับเขาไว้ และในท้ายที่สุดแยกลูกไปอยู่ที่หนึ่งแม่ไปอยู่ที่หนึ่งตัวพ่อไปอยู่ที่หนึ่ง และอบูซะลามะก็มีโอกาสที่จะเดินทางไปยังมะดีนะห์โดยลำพังเพียงคนเดียวในขณะที่ลูกและเมียยังอยู่ที่มักกะห์โดยไม่รู้ว่าชะตากรรมชีวิตจะเป็นอย่างไร พี่น้องที่รักทั้งหลายครับในท้ายที่สุดแล้ว อาหรับก็ยังมีความสงสารปล่อยให้อุมมุสลามะเดินทางไปยังมะดีนะห์ ได้มีโอกาสไปรวมหน้ารวมตาพร้อมๆกันพ่อแม่ลูกแต่เพียงอยากจะบอกว่าเขาเหล่านั้นต้องถูกทดสอบ ถามว่าทำไมเขาจึงยอมถึงขนาดนี้ พี่น้องที่รักทั้งหลาย ซุฮัยบบินซุฮัยบ อัรรูมี เป็นคนที่มั่งมีสีสุขในเมืองมักกะห์ วันที่เขาอพยพ อาหรับมักกะห์ขัดขวางเขาไว้ เขามีคำพูดต่อรองว่า ถ้าฉันให้ทรัพย์สินทั้งหมดที่ฉันมีอยู่แก่พวกท่านพวกท่านจะปล่อยฉันไปไหม กอลูนะอัม พวกเขาเหล่านั้นตอบรับนะอัม ทันใดนั้นเอง ซุฮัยบอัรรูมีได้กล่าวว่าฟะอินนีกอดญะอันตุละกุมมาลี แท้จริงฉันทำให้ทรัพย์สินของฉันทั้งหมดเป็นของพวกท่านและฉันจะอพยพไปยังเมืองมาดีนะห์ ยอมสลัดละทิ้งทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อไปยังเมืองมะดีนะห์ ในอดีตไม่มีธนาคารที่เราเพียงพกบัตร ATM เงินเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่มีใครเอาไปได้ ในอดีตเงินเก็บในไหเงินเก็บในภาชนะ เพราะฉะนั้นทรัพย์สินเงินทองจึงไม่อาจที่จะพกพานำพาติดตัวไปได้เหล่านี้คือบทเรียนอันทรงคุณค่าจากการอพยพ ที่ทำให้เห็นว่าเขาเหล่านั้นมีความเสียสละตัวที่มีความเสียสละอย่างสูงส่งยิ่งนะ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ การเตรียมการ อัตตักตีต การวางแผนการเตรียมการก็เป็นบทเรียนสำคัญ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานใหญ่ ทำงานศาสนา จะต้องมีการตักตีตมีการวางแผนมีการเตรียมการไว้อย่างดีหาไม่เช่นนั้นแล้วงานคงไม่อาจประสบความสำเร็จได้ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้แจ้งแก่อบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ถึงบัญญัติที่ว่าด้วยเรื่องการอพยพ ทันใดนั้นอบูบักรก็เริ่มเตรียมการ จัดการหาอูฐที่พร้อมจะเป็นพาหนะเดินทางไปได้และก็ดูแลเลี้ยงดูอูฐสองตัวนั้นอย่างดี รอวันอนุมัติอพยพปรากฏว่า ท่านดูแลอูฐสองตัวนั้นเป็นระยะเวลายาวนานถึง4 เดือนกว่าจะได้รับคำสั่งว่าต้องอพยพ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเป็นการวางแผนอย่างแยบยล ข่าวการอพยพแม้ว่าจะมีการเตรียมการ ถึงยาวนานถึง4 เดือนแต่ปรากฏว่าข่าวไม่ได้แพร่งพรายไปยังสังคมอาหรับโดยทั่วไปอัลลอฮฺอักบัรเป็นการทำงานที่แยบยลมาก จัดวางคนเหมาะสมกับงาน รอซูลเลือกอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เป็นสหายคนสนิทที่จะเดินทางใกล้ชิด ตลอดระยะทางจากมักกะฮ์ไปถึงมะดีนะห์ ซึ่งเลือกคนถูกที่วางคนให้ถูกที่ Put the right man in the right job วางคนให้ถูกที่งานจึงจะประสบความสำเร็จเหล่านี้เป็นบทเรียนที่ได้รับจากฮิจเราะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และคนที่เหมาะสมกับงาน ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นผู้ใหญ่อย่างเดียวในบางครั้งบางเรื่องเด็กต่างหากที่เหมาะสมกับงาน รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอบูบักรอัสซิดดีกสองคนไปหลบซ่อนอยู่ในถ้ำซูรซึ่งต้องเดินขึ้นเนินเขาไป อยู่บนเนินในถ้ำนั้นเป็นระยะเวลาถึง3 วันเสบียงอาหารไม่ได้มีมากมาย ดังนั้นถ้าไม่มีคนส่งเสบียงอาหาร ที่มีชาวปฏิภาณยอดเยี่ยมดีแล้วเราก็งานนี้คงล้มเหลวแน่ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เด็กเยาวชน มีบทบาทสูงทำให้การอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประสบความสำเร็จ พระนางอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้เล่าถึงเรื่องราวตรงนี้ไว้พอสมควรว่า อัสมาเป็นคนเตรียมเสบียงอาหาร แล้วก็จัดใส่ภาชนะ ตัดสายคาดเอว ส่วนหนึ่งมาผูกมัดปากภาชนะ นางจึงได้รับการขนานนามว่าซาตุนนิตอกอยนี สตรีที่มีสายคาดเอวสองชิ้น สองท่อน ให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆทำงานนี้ ซึ่ง จะทำให้ผู้คนไม่สงสัยอะไรมากมาย แต่ถ้าหากว่าใช้ผู้ใหญ่ ใช้คนสนิทของท่านนบีใช้คนสนิทของอบูบักรก็อาจจะกลายเป็นที่สงสัย นอกเหนือจากนั้นแล้ว ข่าวความเคลื่อนไหวว่าข้างในเมืองมักกะฮ์ จะต้องถูกส่งถึงอย่างสองคนที่อยู่ในถ้ำ ก็ถูกกระทำโดยฝีมือของเด็กน้อยอีกเช่นเดียวกัน อับดุลลอฮ์บุตรของอบูบักร พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ร่องรอยฝีเท้าของคนที่เดินส่งอาหาร ร่องรอยฝีเท้าของคนที่เป็นผู้สื่อข่าว มันจะปรากฏอยู่บนพื้นทราย ก็มีเด็กรับใช้ของอบูบักรอัสซิดดีกอีกเช่นเดียวกันที่เป็นคนทำหน้าที่กลบเกลื่อนรอยเท้าของคนเหล่านี้ เขาเป็นคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ทั้งเช้าทั้งเย็นเขาจะไล่ฝูงแพะฝูงแกะไปเดินกลบเกลื่อนรอยเท้าของคนเหล่านี้จนกระทั่งทำให้ คนอาหรับไม่สามารถสะกดรอยตามได้ว่าอับดุลลอฮ์ไปไหนอัสมาไปไหน เป็นการทำงานที่มีการวางแผนอย่างแยบยล อัลฮัมดุลิลลาห์ ภายใต้การ control ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เพียงสองบทเรียนตรงนี้ก็น่าจะให้ ข้อคิดมุมมองแก่การทำงานศาสนาของเราได้ดีพอสมควร กลุ่มองค์กรของเราไม่ว่าจะเป็นมัสยิด เป็นมูลนิธิเป็นชมรม เป็นสถาบันโรงเรียน กลุ่มองค์กรทำงานศาสนาต้องมีการวางแผน และต้องมีการจัดวางคนที่เหมาะสมกับงาน และต้องมีการเสียสละ เช่นเดียวกันต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำปัจจัยทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เตรียมพาหนะไว้เรียบร้อยเตรียมคนส่งเสบียงอาหารไว้เรียบร้อยเตรียมคนส่งข่าวไว้เรียบร้อยเตรียมไกด์นำทางไว้เรียบร้อย แต่ถึงกระนั้นก็ตามยังจะต้องตะวักกัลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลุ่มองค์กรมัสยิดมูลนิธิโรงเรียนของเราเตรียมครูเตรียมคณาจารย์เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างทรัพยากรและบุคลากรไว้เรียบร้อยแต่เราต้องไม่ลืมนะครับว่าผู้ที่มอบประทานความสำเร็จให้กับงานของเรานั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วางใจในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ หลายท่านเคยนั่งเครื่องบิน ถามว่ารู้จักกัปตันเครื่องบินไหม ไม่รู้จักว่าเป็นใคร แต่เรานั่งเครื่องบินรู้สึกสบายใจ ไม่กังวล เพราะเรารู้ว่ากว่าจะมาขับเครื่องบินได้เขาต้องเรียนเขาต้องฝึกเขาต้องมีใบประกอบวิชาชีพเป็นกัปตันเครื่องบินเขาจึงมานั่ง บนเครื่องบินทำหน้าที่ขับเครื่องบินได้ เราไม่รู้จักเขาแต่เราก็วางใจในตัวเขาสบายใจเมื่อนั่งเครื่องบิน นั่งเรือเราไม่รู้จักคนขับเรือไม่รู้จักกัปตันเรือแต่เราก็ยังวางใจเราก็ยังสบายใจนั่งเรือลำนั้น แล้วไฉนเล่า ทั้งที่เรารู้จักคนที่ควบคุมชีวิตของเรา คนที่บริหารชีวิตของเรา เรารู้ว่าพระองค์ผู้เนี่ยอัลกอนีร่ำรวยมหาศาลอัลกอวีผู้ทรงเข้มแข็ง คุณสมบัติ perfect ครบถ้วนยิ่งกว่ามนุษย์ใดๆไม่มีใครแล้วที่จะมีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์อย่างเหมือนอย่างพระองค์ท่านแล้วทำไมเราจึงไม่วางใจในพระองค์ให้มากที่สุด อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันนี้เราต้องมาตรวจสอบดูอีหม่านศรัทธาของเรา ความตะวักกัลของเรา วางใจในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันสักกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราถึงจะมา เจอคำตอบว่าทำไมงานที่เราทำจึงไม่ประสบความสำเร็จทำไมงานที่เราทำจึงไม่ค่อยราบรื่นทำไมงานที่เราทำจึงมีแต่อุปสรรคปัญหาทำไมงานที่เราทำจึงมีแต่คน กลั่นแกล้งรังแก พี่น้องที่รักทั้งหลายครับบทเรียนจากฮิจเราะห์ การฮิจเราะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบทเรียนที่ดีงามแก่พวกเราทุกคนคุตบะห์วันนี้คงนำเสนอได้เพียงประเด็นเล็กๆน้อยๆบทเรียนข้อคิดจากการฮิจเราะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นเองหวังว่าพี่น้องคงจะนำไปต่อยอดไปขยายผลต่อศึกษาเพิ่มเติมต่อยังมีข้อคิดเมาอิซอฮ์ดูรูสบทเรียนมากมายจากฮิจเราะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สำคัญอยากจะบอกว่า ฮิจเราะห์มาถึงเราแล้ว เรารู้สึกอย่างไร รู้สึกอีหม่านศรัทธาของเราเข้มข้นขึ้นบ้างไหม รู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำงานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์บ้างหรือเปล่า รู้สึกอยากที่จะเข้มแข็งกับการละหมาดญะมาอะห์บ้างหรือเปล่ารู้สึกอยากจะถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัสลูกๆของเรารู้สึกอยากที่จะอ่านกุรอานอยากจะศึกษาสุนนะห์ท่านนบีมากขึ้นหรือเปล่ารู้สึกอยากจะศึกษาแนวทางของซอฮาบะห์มากขึ้นหรือเปล่านี่คืออีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากในคุตบะห์วันนี้แต่แก่ตัวผมเองและพี่น้องทุกท่านอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอาซีมลีวะละกุมวะอุฟวิดอัมรีอิลัลลอฮ์อินนัลลอฮะบะซีรุมบิลอิบาด